สวัสดีค่ะ พบกับสายลมอีกแล้วนะคะ วันนี้สายลมมีอาหารเสริมอีกหนึ่งรายการที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆชาว YouTube Facebook นะคะ อะไรเอ่ย นี่ก็คือ Coffee Plus ของแบรนด์ซูเลียนค่ะ ที่เป็นสินค้าที่ขายดีอันดับหนึ่งเลยค่ะ ขายดีมากๆเลย ยอดขายก็ปาทะลุไป 1,500 ล้านต่อปีแล้วนะคะ ที่สำคัญทำไมถึงขายดีนะคะ เพราะว่าโสม Coffee Plus ตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพ มีปัญหาอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น เบาหวาน ไมเกรน ความดัน เกาต์ อัมพฤกษ์ อัมพาต เส้นเลือดสมองตีบนะคะ แม้กระทั่งคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจนะคะ หรือปวดท้องประจำเดือนนะคะ โสม 6 ปี ซึ่งสกัดเข้ามาในรูปแบบของกาแฟนะคะ เอาคาเฟอีนนะคะ ออกไปเหลือเพียงแค่ 0.1% ค่ะ นั่นแหละค่ะ เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ไม่ชอบดื่มกาแฟที่อยู่ในโสม 6 ปีนั้น จะมีสรรพคุณนะคะ ล้างไขมันในเส้นเลือด น้ำตาลที่ใส่ลงไปค่ะ เป็นน้ำตาลฟรุกโตส หรือเป็นน้ำตาลผลไม้ สามารถซึมเข้าเซลล์ได้อย่างง่ายดายไม่มีการตกค้างค่ะ เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานมากๆเลยนะคะ ยิ่งจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเบาหวานนะคะ ก็กลับมาเป็นปกติด้วยนะคะ ครีมที่สกัดลงไปเป็นครีมสกัดจากพืชถั่วเหลืองนั่นเอง ท่านจะหมดปัญหากังวลเกี่ยวกับการที่จะมีการตกค้างของไขมันอุดตันไหมนะคะ ยิ่งกลับทำให้ไขมันของเรานะคะ ก็จะค่อยๆลดลงในกระแสเลือดด้วยนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าสรรพคุณของเขาเนี่ยสามารถที่จะขยายหลอดเลือดแล้วก็ล้างไขมันในเส้นเลือดได้ วันนี้นะคะ ท่านใดสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อนะคะ ติดต่อสายลมมาได้ 0994536154 ค่ะ 0994536154 ค่ะ หรือทัก inbox เข้ามานะคะ หรือติดต่อมาทาง LINE ก็ได้นะคะ พิมพ์คำว่า แอท แล้วก็ SAILOM นะคะ ID นะคะ @SAILOM นะคะ ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม